กันพี่น้องละ ก็เอามานั่งข้างกันพี่น้องละ ดอกนี้แม่จ้า ปาด ปาดปาดปาดพี่น้อง พ่อแม่เห็ด <laughs> พ่อแม่เห็ดคันคันตะเล่นเห็ดมันปู คักแสงโมมีจากขึ้น เก็บมาถ่ายรูปอ่ะ มีดอกนึงค่ะ ลืมใส่ถุงมือตื่นเต้นหลายอีกแล้ว สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้พาเข้าป่าคุณสามีกับคุณลูกมาส่งพี่น้องจ้า เข้าป่าอดบ่ได้พี่น้องจ้า เอ่อมื้อนี้วัน วันอีหยังล่ะพี่น้องวันอังคารหรือวันพุธข่อยก็บ่แน่ใจเอาพุธที่ ถ้าเป็นวันอังคารอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเนาะถ้าเป็นวันพุธก็พุธที่ยี่สิบเอ็ด <laughs> ถ้าก็จำบ่ผิดพี่น้อง มาป่าเก่าปีปีก่อนปี ปีแรกๆที่มาอยู่ฝรั่งเศสพี่น้องจ้า มาเอาเห็ดช่องเท่นช่องเท่นเห็ดมันปูค่ะคันตะเล่นมันปู นี่ค่ะ ดอกบอกง่ายเลยค่ะเขาสิพาไปเบิ่ง เยอะมาก ไปเบิ่งจ้า นี่พี่น้อง นั่นดอกนึงค่ะ พี่น้องละ ป้าดพี่น้องเห็ดพุ่น พี่น้องละนี่ พุ่น พี่พี่น้อง เก็บค่ะเก็บพี่พี่น้อง อยู่น้ำอันมอดไหมจ้ะเห็ดทางนี่ นี่สั้นมากเลยนะพี่น้องนะ ถ้ามือข่อยสั่น ขอโทษขออภัยตาลายนะพี่น้อง เริ่มไปแล้วจ้าข่อยมาซ่าปกติมันเกิด ซ่าจ้าทางมันเกิดซ่าเกิดประมาณเดือนนี้แหละพี่น้องแต่ว่ามัน แดดดีเถอะเนาะข่อยว่าเนาะ แดดดีข่อยว่านะ มันเลยออกเร็ว ปกติเดือนพฤศจิกาจ้าข่อยมา พี่ พี่น้องจ้า <laughs> นี่ แม่พี่น้องล่ะ น้องจ๋า นี่ โอ้ยพี่น้องเห็ด เก็บซอยข่อยแน่พี่น้อง ทางสั้นมาอีกแล้วจ้ะนี่นี่ นี่ ได้ยินเสียงน้ำบ่คะ เสียงน้ำไหลฝนตก ฝนตกหลาย ค่ะ พงหญ้า ข่อยได้ถ่ายรูปอยู่เด้พี่น้องมาถ่ายรูปก่อนนะ มือสั่นพี่น้องมัน ทางแบบสั่นเลยนะจ๊ะ ก็จะเก็บของไว้เนาะพี่น้องเนาะ เศร้าแหบๆค่ะ ปีนเขา <laughs> ว่าแล้วว่ามีคนมาเอา ทางนี้สัตว์ป่าหลายหลายเด้อพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันภูเขาเทิง แบบเป็นสูงเลยนะ นี่ค่ะ โอ้พี่น้องนะ สิเลือกเอาแต่อันดีๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เน่าแล้วจ้ะ นี่ มาสาบ <laughs> นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวค่อยตัดขาให้เบิ่งที่หลังพี่น้อง ขึ้นขึ้นไปอีกสักหน่อยก่อนจ้ะ พี่น้อง <laughs> เยอะค่ะเยอะ ดอกหนึ่ง ย่างก็ยากโอ้สั้น พี่น้องจ้าพุ่น โอ้ยดอกใหญ่คักแล้วจ้ะพี่น้องนี่ แม่พี่นะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งขา พุ่นน่ะ ในโพรงพุ่นเด้ล่ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ในโพรงในเงาน่ะ โอ้ยพี่น้องคักค่ะเก็บกองไว้ก่อนพี่น้องจ้า หาเบิ่งอีก อยู่เทิงๆพี่น้อง พุ่นจ้ะเห็นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บไปกองเทิง มันจะตกเขาเลยพี่น้องเอ้ยจะมันสั้นคักเฮ้ย พี่ย่านเหยียบเห็ดก็พอกันพี่น้องละ ก็เอามานั่งข้างกันพี่น้องละ ดอกนี้แม่จ้า ปาด ปาดปาดปาดพี่น้อง พ่อแม่เห็ด <laughs> พ่อแม่เห็ดคันคันตะเล่นเห็ดมันปู คักแสงบ่มีจากคึม ก็เก็บมาถ่ายรูปอ่ะ มีดอกนึงค่ะ ลืมใส่ถุงมือตื่นเต้นหลายอีกแล้ว <laughs> จ้ะ ไปดอกนี้ไหมพี่น้อง เบิ่งซอยข่อยแหน่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในขอนใหม่เด้อพี่น้องนี่ ไปจ้าเก็บตัว เก็บจุ่มนี่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย ดอกใหญ่ ค่ะถ้าได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอานะ ถ้าเพิ่นได้ใหญ่วะเห็ดซุ่มนี่ มันอุดมสมบูรณ์เด้อจ้านี่ นะ ค่าเหงาใหม่ ดอกนึงค่ะ สีเพิ่นแห้งเหลืองคือใบไม้เนี่ย ดอกเดียวขอรอพี่น้อง แต่ว่างาม ขายาวพร้อมค่ะ ว่า <laughs> เห็นอยู่จุ่มหนึ่งบ่ได้ถ่ายวิดีโอได้พี่น้องมันค่อยถ่ายยาก เบิ่งความสูงความสั้นของป่าพี่น้องต้นไม้หักค่ะ จ้ะ พูดหมองเห็ดคันตะเลนข่อยสิย่างไปพี่น้อง ย่างมาเบิ่งหม้องนี้ ป่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ เห็นบ่ค่ะเขียว แต่ว่าค่อยมีเห็ดพี่น้อง สัตว์ป่าหลายจ้ะ เว้าแรงบ่ได้นะพี่น้องนะบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเอาไม้จี้ปากว่านะคะสภาพป่าข่อย เป็นภูเขาสูงสั้นเลยนะพี่น้อง นั่นนะ <laughs> ถ่ายสภาพป่าเนาะ ต้นไม้เปลี่ยนสี มองหาเห็ดยากอยู่จ้ะพี่น้อง เหลืองไปหมดเลย เห็ดก็มีอยู่ค่ะ เห็ดกินบ่ได้หลาย ไปจ้าไปต่อจ้ะ พี่น้อง คันตะเลนจ้ะ จุ่มหนึ่งค่ะ ย่านเหยียบเห็ดเด้ จุ่มหนึ่งค่ะ มันอยู่ป่าลึกค่ะ บ่แห้งมาได้นะพี่น้องสัตว์ป่า เก็บเก็บค่ะ ตั้งกล้องเก็บให้เบิ่งกันสัตว์เลยจ้ะดอกใหญ่อยู่ โอ้ยเนี่ยจ้ะ ป่าอุดมสมบูรณ์มันสิใหญ่จังซี่พี่น้อง บ่มีคน เบิดช่วงซัมเมอร์คนก็บ่ย่างเลยค่ะ ป่านี่ในลึกเลยนะพี่น้องนะ ที่ข้อยถ่ายเบิ่งอะจ้ะ มาผู้เดียวค่ะ ใบไม้ปกเราบ่มีไผเห็น ดอกนี้เลยจ้ะ เบิ่งเบิ่งความใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้อ ไปจ้ะไปต่อ โอ้ยไปเอาจุ่มนั่นก่อนลืมลืม ว้าย จ้ะจ้ะ นี่ ทองคำ สีทองคำ ตัดขายเบิ่งพี่น้อง เห็นเห็ดบ่จ้ะ เห็นเห็ดบ่พี่น้องเอ้ยพี่ มันสีคือกัน พี่น้องข่อยรู้ว่ามันสิบ่มีข่อยเก็บค่ะ ข่อยแนมบ่เห็นมันคือใบไม้ หลายอยู่ค่ะ ต้องแนมดีๆอะพี่น้องเอ้ย มันจ้ะจุ่มหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ จุลักจุเล่ข่อยคลิปนี่โทษเด้อพี่น้องเด้อ อัน ทั้งสั้น เนี่ย นี่ น้องจ้ะดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เนี่ยมันนะ มีมือขีบขึ้นรถจ้ะ โอ้ย เก็บยางมันอีกแล้วค่ะโอ้ย มือเดียวจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ นี่ นี่ มือเดียวเก็บเห็ดพี่น้อง นี่ตั้งกล้องก็บ่ได้นะจ้ะ สั้นโพดสั้นโพ เอาจุ่มนี้มาไว้น้ำมือ แนมหาอีกจ้ะ เด้อโอ้ยพุ่นเห็นพี่น้อง เด้อจ้ะจ้ะ จ้ะ นี่ เห็นไหมค่ะ ดอกนึงค่ะ จุ่มนึงจุ่มนึงแต่ดอกเออ โอ้ยพี่น้อง พยายามจะบ่เฮ็ดให้ตาลายได้พี่น้อง ย่างยาก เก็บเห็ดม่วนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องหูเพิ่น โอ้ย โอ้ย ถอยถอยถอย เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ พี่น้อง นี่ โอ้ยถาดขอซะ ถาด นี่ดีใจอยู่จ้าได้อยู่จ้า ดีใจดีใจจ้าดอกใหญ่ๆงามๆว่าบ่ได้ได้อยู่จ้า บานดอกไม้ งามอุ้ยพี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่ถาด ต้นไม้เปลี่ยนสี สวยๆค่ะไปต่อจ้า มีให้งามจ้ะพี่น้องจ้า น้อยๆอ่อนๆ ขายาวมันยัง สี่ดอก พี่พี่น้อง ห้าดอก หกดอก ว้าย ดอกนี้งามค่ะ แต่เห็ดจุ่มหันพี่น้อง ตั้งกล้องยากพี่น้องเอ้ย สั้น ตัดขาไว้ป่า ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้งามค่ะ ผัวให้เวลาสี่ชั่วโมงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คุณสามีหยุดงานหลายมื้อ อันนี้ถือกัดขา ป้านี่เคยมาเอากับคุณสามี ไปพี่น้องไปต่อ แล้วพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดดูๆใหม่ๆล่วงนะ โอ้ยถาด ตาต้องดีๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ข้าผมใหม่ โอ้ย ทายยากอีกพร้อม <laughs> อากาศ อากาศประมาณ สิบองศา บ่หนาวค่ะ ขอโทษเด้อพี่น้องแนมบ่เห็น <laughs> ถ่ายยากอีหลีค่ะ พุ่มไม้ สีใบไม้ก็เหลือง แนมเห็นยากแล้วพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ พี่น้องจ๋า แม่นเบิดเลยค่ะ จ้าซ่าจ้ะ เบิ่งซอยข่อยแน่น้อง แม่ เทิงๆอีกพุ่นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องล่ะ งามพร้อมค่ะเนี่ย แม่จ้ะ แม่น่ะ ข้างในพุ่มใหม่อีกพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิย่างไปเบิ่ง แม่ จุ่มอีกก่อนจ้ะ ป๊าด ดอกใหญ่คักบ่พี่น้อง นะ สามดอก พยานข่อยเหยียบเห็ด ปิดห้วย แม่ น้อง นี่ กกไม้กิ่งไม้บังพี่น้อง นี่ น้องเขาไปเอาข้างในพุ่นนะ นะ เดี๋ยวเด้อ เสร็จละ พี่น้องก็เห็นอยู่หันไปใส่ละ เสร็จละพี่น้อง เห็ด เอา เอาพี่น้อง เห็ดข่อยไปใส่ โอ้พี่พี่พี่ ขอความตาลายขออภัย โอ้ย จ้ะ กิ่งไม้บังนะ ปานสิหนีตาข่อยพ้นพี่น้อง เฮ้ กินปลาหลายแต่น้อยๆพี่น้องตาดีจ้ะ ไปเอาจุ่มนั่นจ้ะ นี่ ขาหัก นี่ มันบานแล้วแม่พี่น้อง ใหญ่แล้ว ดอกหนึ่งในหู ในรูในรูเห็นบ่คะ เจะเห็นเห็ดบ่ โอ้ยหากใหม่พี่น้องเอ้ย ขุดเห็ดพี่น้อง โอ้ย หักหักหัก ยังเปาะอยู่จ้ะเห็ดอันนี้ จะเอาไปใส่กล่องนั่นจ้ะ ตัดขายเบิ่ง นี่ ไปเอาจุ่มใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ นี่ นี่จ้า นี่ ตื่นเต้นจ้ะ เว้าดู พี่น้องจ้า แม่นเบิดได้นั่นจ้ะปุ่นปุ่นละ ใต้ค้อนไม้ออกไปพุ่น นี่นี่ใต้ค้อนไม้กูดูอยู่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยกล่องปอไปน้ำมือเลย นี่ โอ้ดอกนี่แม่ พี่น้องล่ะ บ้า มันผู้เดียวอีกแล้วจ้ะ เก็บเห็ด เนี่ย เทิงๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ พี่พี่แม่ ใบไม้ปก พี่น้องล่ะ เว้ยทาก หัวจักกระเดี่ยมพี่น้องก็บริยาน ก็บริเชิงถึงยานคักเนาะ นี่ ไปพี่น้องมันเริ่ม เริ่มสิไปแล้วค่ะ มาซากว่านี้ เปื่อยค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ มันน่ะมันเปื่อยไปแล้วพี่น้อง ปิดห้วย จ้ะ ยังมีอีกนะพี่น้องนะ ต้องแนมดีๆ ตามัน ตามันมืดโอ้ย แดดบ่มีมันมืดพร้อมแม่จ้ะ แล้วจ้ะไปเอาจุ่มข้างล่างพุ่นพี่น้อง เอาจุ่มฟังนี่บัด นี่ โอ้ย ทาก ปิดไว้ปิดหูไว้ ปิดหูไว้ โอ้ย มาไต่มือกันนะ น้อง เอาไปฟังพุ่น ดอกหนึ่งค่ะ ไต่มอดงามพี่น้อง ข้อยมักเห็ดไต่มอดสิงาม ไปตัดขายเบิ่งจ้ะ พี่น้อง ตั้งกล้องยาก นี่มาจ้ะเขาตั้งกล้องยากยากจ้ะ นี่ เห็ด อัน ถาด แต่ดอกงามๆค่ะพี่น้องจ้า แต่ออก ดอกนี้งาม ดอกนี้งามค่ะ อมน้ำ ฝ่ามืดมืด ฟ้ามืด ฝนสิตก อื่น อื่นคาดว่าฝนสิตกแม่นล่ะ ถาดอยากเป็นน้ำเลยพี่น้อง โอ้ย ไป อุ้ย ไส้เดือนยักษ์ น้องล่ะ ไส้เดือน ไส้เดือนเห็นเห็ด ดอกนี้งามค่ะ อมน้ำ นั่งตัดเลยพี่น้อง มีเวลา คลิปนี้ม่วนคนเดียวค่ะ <laughs> ตัดขาไว้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ มาป่านี่นะ มาป่านี่พี่น้อง บ่ผิดหวังค่ะ เห็ดมันปู ป่านี่บ่ค่อยมีคนย่างค่ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าบ่มีเห็ด เห็ดบ่หลายค่ะ พวกเห็ดเผิ้งหวานนี่บ่ค่อยมีนะพี่น้อง มีน้อยๆ หรือบ่ฮู้ป่าก็บ่รู้เนาะ ต้องย่างนะพี่น้องเอ้ย ย่างค่ะ เพื่อจะเห็นเห็ดพี่น้องจ๋า ย่างนะ <laughs> ย่างว่าซั่นนี่ล่ะ ย่างจนเมื่อย เว้าหลายพี่น้อง เว้าอยู่ผู้เดียว ในป่า นะ <laughs> ออกป่า ออกป่ากลับบ้านแล้วพี่น้องจ้า ค่ำแล้วพี่น้อง สามสี่โมงแล้วค่ะ คุณสามีให้เวลาส่ำนี้พี่น้อง สี่ชั่วโมง ป่าเห็ดพี่น้อง เยอะแยะเลยนะคะ ป่าเห็ด ทาง มาแต่ทางนั้นพี่น้อง ออกป่า แดดดีพี่น้อง หน้าเห็ดอาจจะขึ้นอีกแล้วพี่น้องจ้า ย่างเบิ่งเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ หน่อยเด้อจ้า มักก็กดแชร์กดไลค์จ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า